ที่ตั้งเอาไว้นะ วันนี้ ก็จะพูดถึง ผีซิ่วหลายๆคนไม่รู้วิธีการ วิธีการใช้นะครับผีซิ่วที่เห็นตัวนี้นะ ที่อาจารย์ที่อาจารย์ใช้นะที่อาจารย์ใช้เป็นผีซิ่วชนิดหนึ่งผีซิ่วนะเป็นชื่อกลางๆนะเป็นชื่อกลางๆมีด้วยกันสองชนิดชนิดเขาเดี่ยวเนี่ยอันนี้เขาเดี่ยว เป็นเขาอันเดียว เราเรียกว่าเทียนลู่ นะ เรียกว่าเทียนลู่ถ้าเป็นเขาคู่เราเรียกว่าปี่เสีย ปี่เสีย นะก็คือผีซิ่วนี่แหละ นะ คุณสมบัติอย่างอื่นเหมือนกันต่างกันตรงที่มีเขาเดี่ยวกับเขาคู่ นะความโดดเด่นของมันนะก็คือความโดดเด่นที่ใช้ทำลาย ความเป็นอัปมงคลนะ จริงๆนะใช้ได้ทุกเรื่องคิดอะไรไม่ออกเรียกผีซิ่ว นะทำลายความเป็นอัปมงคลโดยเฉพาะพิฆาตที่ยิ่งใหญ่พิฆาตที่อันตราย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  ต้องใช้ผีซิ่ว นะแต่การใช้พิฆาตอันตราย ต้องใช้เป็นคู่ เดี่ยวไม่ได้นะเดี่ยวไม่ได้มันจะไม่เกิดผล แต่ถ้าในกรณีถ้าจะใช้นะเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งใช้เพื่อดึงดูดโชคลาภใช้เพื่อลาภเสียงเล่นหวยเล่นหุ้น ใช้ตัวเดียว นะใช้ตัวเดียว เวลาที่ใช้ต่อสู้กับอัปมงคล เอามันตั้งคู่กันหันไปหาอัปมงคล นะไม่ว่าจะเป็นอัปมงคลในเรื่องสิ่งก่อสร้างความเป็นอัปมงคลในเรื่องปีร้าย นะความเป็นอัปมงคลในเรื่องดาวห้าเข้ามาอยู่ใน พื้นที่บ้านและเป็นทิศทางซึ่งมีความสำคัญที่จำเป็นจะต้องใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บ้านที่อิงดาวห้าประจำปีเป็นบ้านที่ร้ายที่สุด นะคุณจะอยู่ในทิศไหนก็ช่างแต่บังเอิญปีนั้นดาวห้าเดินมานะ ดาวประจำปีอย่างเช่นปีนี้นะเป็นปีของดาวเจ็ดนะเทพแห่งสงคราม นะ ดาวห้าก็จะอยู่ที่ทิศตะวันออกถ้าบังเอิญหลังบ้านคุณเป็นทิศตะวันออกก็หมายความว่าบ้านคุณเนี่ยมีดาวห้าเป็นเจ้าเรือนเป็นบ้านห้าผีซึ่งมันจะร้ายทุกเรื่อง ยิ่งคุณมีความเคลื่อนไหวคุณมีการก่อสร้างหรือคุณมีสิ่งที่เป็นอัปมงคลตั้งอยู่ในทิศตะวันออกของบ้านซึ่งมีดาวห้าอยู่ อ่ะมันก็จะร้ายทวีคูณจนกระทั่งถึงเรื่องถึงถึงล่มจมล่มละลายถึงสูญเสียอย่างรุนแรงนะ แก้ได้โดยนะแก้ได้โดยการเอาผีซิ่วคู่หนึ่ง นะไปตั้งวางไว้ในทิศตะวันออก หันไป หันออกนอกบ้านเสมอ ในกรณีแก้ความเป็นอัปมงคลนะตั้งในทิศที่เป็นอัปมงคลแล้วหันออก นะเรียกว่าต้านกับทิศทางมาของมัน ตั้งในตะวันออกหันไปหาตะวันออกมัน ก็จะทำลายความเป็นอัปมงคล นะแต่ว่ารายละเอียดที่จะจะเอาให้แบบ คือใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะไม่ใช่สู้อย่างเดียว สู้แล้วทำยังไงถึงจะได้รับอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึง นะไม่ใช่แบบสู้กันจนหมดแรงแล้วต่างฝ่ายต่างไม่ได้อะไรนะมีแต่ความว่างเปล่านะสงครามเกิดขึ้นจบลงด้วยความว่างเปล่าและความเสียหายฮวงจุ้ยไม่ทำแบบนั้นฮวงฮวงจุ้ยสู้แล้วจะต้องรวยด้วยสำเร็จด้วย นะได้ทุกอย่างตามความปรารถนาเพราะนั้นรายละเอียดในการตั้งเสร็จเรียบร้อยอันนั้น นะมีอีกนิดหน่อยอย่างเช่นแขวนเหรียญสามนะเป็นการกระตุ้นความมั่งคั่ง นะพอใส่เข้าไป ผีซิ่วมันจะมีแรงขึ้นแต่มีแรงขึ้นเสร็จแล้วมันจะเป็นอะไรมันจะเปลี่ยนกลายเป็นเงินทองโชคลาภ อันนี้ไม่ต้องถามก็ได้อันนี้ตั้งเลยก็ได้ นะตั้งแล้วแขวนเลยก็ได้นะมันก็จะกลายเป็นเงินทองโชคลาภแต่ถ้าเราอยากให้เงินทองมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเร็วๆเกิดขึ้นฉับพลันนะเราก็เอาเหรียญสามเนี่ยมาแปะด้วยนะแปะ นี่อีกชุดหนึ่งนะเหรียญสามห้อยวางไว้ข้างหน้าหรือนะจะจะยังไงก็แล้วแต่ให้มันมีนะแล้วเสร็จแล้วเอาอีกชุดหนึ่งมาแปะด้วยพลาสเตอร์นะแปะด้วยเทปเอาไว้บนหลัง นะเป็นลักษณะของการแบกเงินแบกทอง ซึ่งมันจะกลายเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรรวยแบบฉับพลันโชคดีแบบฉับพลัน อ่ะอย่างนี้ อ่ะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เหมือนกันในลักษณะเดียวกันถ้าเป็นเรื่องของโชคลาภนะ เราก็สามารถที่จะตั้งนะห้อยเหรียญสามเสร็จแบกเหรียญสามด้วยแล้วเอาไปตั้งนะตั้งตรงไหนตั้งต้อนรับประตูเลยเปิดประตูเข้ามาเจอมันนะเจอมันต้อนรับเลยตรงๆตรงๆกับประตูนะ เท่านั้นยังไม่พออยากรวยเร็วกว่านั้นนะอยากมีโชคลาภมากกว่านั้นเปิดประตูมาเอามันตั้งข้างๆประตูเลยตั้งฉากกับบานประตูพอเปิดประตูมาปั๊บหลังประตูนะบานประตูเปิดปั๊บ มีมันตั้งอยู่ อันนี้เป็นตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามบ้านไหนนะ มีตีจู้ นะ มีตีจู้นะไม่ใช่ไม่ใช่จูตี้นะ นะลูกศิษย์คนไทย <laughs> เรียกจูตี้นะ ตีจู้ นะแปลว่าเจ้าบ้านนะ เอาไปตั้ง ไว้ที่ทางด้านฝั่งมังกร นะฝั่งมังกรของตีจู้ นะฝั่งมังกรอยู่ข้างไหนคุณยืนหันหลังให้กับตีจู้ แล้วซ้ายคือมังกร นะไม่ใช่หันหน้าเข้านะแล้วคุณนับมังกรคุณไม่ใช่ นะคุณจะต้องหันหลังอิง นะ ตีจู้ แล้วซ้ายคือมังกรนั่นแหละวางอันเนี้ยวางไว้เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งในการกระตุ้นทรัพย์ด้วยตีจู้ พอไหมวันนี้ น่าจะพอนะอ่าพอสมควรนะรายละเอียดนะการใช้ตีจู้ในการทำฮวงจุ้ยมีอีกเยอะนะ สนใจนะรายละเอียดมากกว่านี้หรือเอาแค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้วนะ ติดต่อมาที่ห้องเคล็ดนะติดต่อมาที่สอบถามทีมงานได้นะ นะเอาเอาแค่ที่อาจารย์พูดนี่ก็ทำไม่ทันแล้วนะครับ